สวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะครับ ช่วงสายๆของวันที่ เก้า ครับเดือนมกราคม ว้าวท่านผู้ชมวันนี้เป็นครั้งแรกของแอดมินนะครับที่ได้มาเห็นเรือสำราญครับที่จอดอยู่ที่แหลมฉบังวันนี้ท่านผู้ชมอันนี้คือเรือสำราญที่จอดอยู่ที่ท่าเรือ เอ สอง นะครับซึ่งก็จะอยู่ที่นี่แค่วันเดียวครับนะครับมาถึงในช่วงเช้าตรู่ของวันที่ เก้า แล้วก็จะออกจากที่นี่ในช่วงประมาณ สองทุ่มครับชื่อเรือ Norwegian Cruise Line ครับท่านผู้ชมอันนี้คือเรือลำนี้ออกจากท่าเรือสิงคโปร์ครับแล้วก็แวะจอดที่สมุยครับแล้วก็มาจอดที่แหลมฉบังครับนี่ครับแล้วก็จะเดินทางต่อไปที่เวียดนามครับท่านผู้ชมนี่ครับกลุ่มนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นทั้งเอเชียยุโรปด้วยกันฮะแล้วก็ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าจาก เอ หนึ่ง ถัดไปก็จะมีเรืออีกลำหนึ่งเหมือนกันครับของ Mein Schiff วันนี้ทุกคนผมจะทุกคนมารีวิวทั้งสองท่านะครับท่า เอ สอง แล้วก็ท่าเรือ เอ หนึ่ง ครับซึ่งท่าเรือ เอ สอง ตรงนี้ท่านผู้ชมนี่ครับจะเป็นเรือของ Norwegian Cruise Line นะครับทุกคนนะครับก็ความสูงก็ประมาณเกือบๆตึก สิบห้า ชั้นฮะวันนี้จะพาทุกคนไปดู Facility ต่างๆ ข้างในครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนี่ครับ อันนี้คือบรรดาลูกเรือต่างๆ แล้วก็นักท่องเที่ยวครับที่ออกเดินทางเที่ยวในช่วง เช้าวันนี้นะครับ แล้วก็ เขาน่าจะกลับมาที่เรือก่อนจะห้าโมงเย็นครับเพราะว่าเรือจะออกเดินทางจากที่นี่ครับไปยังเวียดนามฮะ ผู้ชมครับตามกำหนดการของเรือ Norwegian Cruise Line นะครับก็คือจะไปจอดที่เกาะสมุยด้วย แล้วก็มาที่แหลมฉบังแบบนี้ครับ ใครที่สนใจทุกคนนอกจากนักท่องเที่ยวที่ จะเดินทางครับไปช้อปปิ้งไปเที่ยวนี้ครับระหว่างที่เรือจอดอยู่ที่นี่นะครับ ทุกคนส่วนหนึ่งก็จะมีทั้งบริษัททัวร์นำเที่ยวของคนไทยครับ ให้บริการครับในการ booking จองครับจองทริปล่องเรือครับจากแหลมฉบังตรงนี้ท่านผู้ชมนี่ครับเราไม่ต้องเดินบินไกลไปทางยุโรปหรือว่าต่างประเทศแล้วทุกคน สามารถที่จะนั่งเรือสำราญจากแหลมฉบังครับไปยังสิงคโปร์ไปยังมาเลเซีย หรือว่าไปยังประเทศเวียดนามได้เช่นกันนะครับนี่ฮะ ใครสนใจที่แบบนี้ทุกคนก็สามารถ inbox มาถามแอดมินได้นะฮะ วันนี้ทุกคนแอดมินจะพาทุกคนไปดูว่า ถ้าเกิดว่าเราสนใจจะเดินทางนะครับ พักผ่อนแบบหรูหราในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ข้างในครับจะมี Facility หรือว่ากิจกรรมอะไรต่างๆ ให้เราได้รับชมบ้างครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูด้วยกันนะฮะ นะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับที่ท่าเรือนะครับน้ำลึกแหลมฉบังครับท่า เอ หนึ่ง ครับก็จะเป็น Mein Schiff ครับเป็นเรือของสัญชาติเยอรมันครับก็จะจอดอยู่ที่นี่จึงถึงวันพรุ่งนี้นะครับ แต่เรือของ Norwegian Line Cruise Line ครับก็จะออกเดินทางวันนี้ในเวลาสองทุ่มครับ ท่านผู้ชมเห็นรถที่ กำลังลำเลียงไหมครับอันนี้คือการสั่งนะครับพวกอาหารผลไม้สินค้าต่างๆครับนี่ฮะเพื่อที่จะไปเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้โดยสารที่อยู่บนเรือแล้วก็พนักงาน staff นี่ครับก็นี่ครับเป็นการสร้างรายได้แล้วก็เป็นการนำเม็ดเงินอีกส่วนหนึ่งเข้ามาที่ประเทศไทยบ้านเราฮะเห็นไหมครับ การซื้อพลังงานเชื้อเพลิง การซื้ออาหารต่างๆนี่ครับนี่ฮะ ท่านผู้ชมอันนี้คือเรือ Norwegian Sky นะครับทุกคนซึ่ง Norwegian Cruise Line ครับมีเรือด้วยกันประมาณเกือบสิบลำนะครับซึ่งเดี๋ยวทุกคนเขามีรางวัลการันตีนะครับ Asia Pacific Cruising Guide นี่ครับปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสี่ เป็น World Leading Guideline ทุกคนนี่ครับซึ่งการันตีว่าเรือของ Norwegian นี่ครับลำนี้ครับมีความสะดวกสบายแล้วก็มีบริการที่ดีเลิศนะครับมี กิจกรรมสถานการณ์ต่างๆที่นี่มากมายครับ ผมผมสอบถามแล้วครับ ตะกี้น่าจะเป็นกัปตันเรือครับเดินมาผ่านมาผมก็ถามว่าเรือของ Norwegian Cruise Line ครับมีด้วยกันทั้งหมดกี่ลำเขาบอกว่ามีด้วยกันประมาณสิบเก้าลำนะครับเนี่ยครับทั่วโลกทุกคนนะครับทั่วโลกเลยประมาณสิบเก้าลำแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ครับเขามีเรือลำด้วยกันใหม่ประมาณสิบสองลำนี่ครับแสดงว่า เป็นเรือ cruise ship ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่โตแล้วก็มีเรือมากที่สุดเกือบลำแห่งหนึ่งของโลกครับทุกคนนี่ครับ เรือสำราญของ Norwegian Cruise Line ครับก็จะมาถึงท่าเพราะว่าเขาน่าจะมาเช็ค ต่างๆก่อนนะครับก่อนสองทุ่มครับนี่ครับการเที่ยวเสร็จแล้วก็ส่งลูกค้าขึ้นเรือสำราญนี่ครับ ชมนี้ครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศของท่าเรือ เอ หนึ่ง นะครับเรือของ My Ship อันนี้เป็นเรือของ Norwegian ครับทำทัวร์เสร็จแล้วก็มาส่งลูกค้าแล้วฮะ อันนี้คือครั้งแรกของแอดมินนะครับที่ได้มาที่ท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังครับหลังจากที่ปีที่แล้วครับได้มาทุกคนมาดูครับบรรยากาศการท่องเที่ยวครับเรือสำราญครับเริ่มเข้าที่แหลมฉบังแล้วครับในซีซั่นแบบนี้ฮะทุกคนอันด้านหน้าตรงนี้คือท่าเรือ เอ หนึ่ง นะครับแล้วก็เรือลำนี้เป็นเรือชื่อ My Ship นะครับเป็นเรือของสัญชาติเยอรมนีครับทุกคน ความสูงของตัวเรือประมาณตึกประมาณ สิบสี่ สิบห้า ชั้นนะฮะทุกคนนี่ฮะสวยงามมากมาดูบรรยากาศวันทุกคนว่านักท่องเที่ยวครับที่มาวันนี้ครับเยอะแค่ไหนฮะ อันนี้คือบรรยากาศนะครับของท่าเรือ เอ หนึ่ง แบบเป็นแบบนี้นะทุกคนนะฮะก็จะมีตัวอาคารครับมีที่เช็คอินครับมีร้านค้าปลอดภาษีแล้วก็มีห้องน้ำนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของอาคาร A ท่าเรือ เอ สอง ครับทุกคนจะไม่มีอาคารแบบนี้นะฮะ บัสลำคันนี้นะครับนี่ครับรถบัสคันนี้ก็จะพานักท่องเที่ยวครับไปเที่ยวยังตัวเมืองพัทยาครับสำหรับเช้าวันนี้ครับ แล้วก็มีบางส่วนบางบัสนะครับที่ไปเที่ยวในส่วนของกรุงเทพมหานครครับแล้วแต่โปรแกรมว่าจะเลือกไปไหนฮะ นี่ครับท่านผู้ชมทัวร์ที่เริ่มตั้งแต่รอบเช้าครับตอนประมาณบ่ายสามโมงกว่านะครับก็กลับมาที่เรือแหลมฉบังแล้วครับทุกคนที่ท่าเรือแล้วครับแล้วก็ส่วนหนึ่งทุกคนนะครับเป็นทัวร์รอบบ่ายนะครับของกลุ่มชาวยุโรปนี่ครับที่มากับเรือของ My Ship นี่ครับก็จะขึ้นรถตรงนี้ครับทุกคนเพื่อไปทำทัวร์ตอนเย็นนี่ฮะ ประมาณเดือนนี้ครับธันวามกราทุกปีครับก็จะเริ่มคึกคักแบบนี้ครับแต่ปีนี้ทุกคนค่อนข้างที่จะซบเซาครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วเรือสำราญแล้วก็กลุ่มท่องเที่ยวครับจะไม่เยอะเหมือนปีที่แล้วครับแต่ก็ยังมีครับก็ยังมีให้เห็นอยู่ครับอย่างวันนี้ทุกคนก็โดยเฉพาะนี่ครับ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง ครับมีเรือสำราญมาจอดพร้อมกันทั้งสองลำเลยฮะ ดูบรรยากาศนี้ครับอันนี้คือบริเวณด้านหัวเรือนะครับของเรือ My Ship เรือ My Ship จะมีขนาดใหญ่กว่านะครับเรือของ Norwegian Cruise Line ตรงนั้นท่านผู้ชมนี่ครับมีจำนวนห้องแล้วก็ขนาดของเรือจะใหญ่กว่านะครับ ดูดิครับวันนี้มากันทั้งสองท่าแล้วครับอันนี้คือท่าเรือ เอ หนึ่ง นะฮะ ตอนนี้ที่พักในโรงแรมก็จะดูเงียบนะทุกคนนี่ครับอันนั้นคือห้องนะครับเป็นห้องพักห้องพักก็จะอยู่นะครับบริเวณบริเวณกลางเรือแล้วก็ชั้นบนก็จะเป็นห้องอาหารแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำแล้วก็เป็นโรงละครครับนี่ครับแล้วก็ ถัดไปตรงนี้นะครับเรือของ Norwegian Cruise Line นะครับทุกคนก็จะออกเดินทางจากแหลมฉบังไปยังเวียดนามครับในช่วงเย็นนี้ฮะ โดยโดยราคาประมาณนะครับถ้าเกิด ลูกค้าหรือว่านักท่องเที่ยวที่อยู่บนเรือสำราญครับต้องการที่จะซื้อทัวร์ครับเป็น one day tour ครับการ เดินทางหรือว่าระยะทัวร์ประมาณสิบชั่วโมงนี้ครับเขาจะ ซื้อในราคาประมาณหนึ่งร้อยเหรียญถึงสองร้อยเหรียญครับต่อหัวฮะแล้วทัวร์ก็จะรวมอาหารกลางวันด้วยครับซึ่งกรุงเทพมหานครประเทศไทยบ้านเราครับเป็นที่นิยมมากครับนักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะซื้อโปรแกรมทัวร์ครับไปยัง วัดต่างๆที่กรุงเทพมหานครครับบางทีก็ไปช้อปปิ้งครับนี่ฮะ ก็เลยทำให้เวลากลางวันแบบนี้ครับบนเรือก็จะเงียบมากครับ นักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะนี่ครับใช้เวลาส่วนใหญ่ครับไปกับบริษัททัวร์ครับบริษัทนำเที่ยวครับหรือว่าไปช้อปปิ้งเองนี่ฮะ นี่คือให้ดูบริเวณบริเวณด้านท้ายเรือครับนี่ฮะ ลำใหญ่มากแล้วก็ในช่วงนี้ครับก่อนที่เรือจะออกครับคืนวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการเติมแก๊สเติมเชื้อเพลิงครับนี่ฮะเห็นไหมครับทุกคนอันนี้ก็คือเป็นรายได้อย่างหนึ่งครับที่นี่ครับบ้านเราครับสามารถที่จะสร้างรายได้ครับจากการมีเรือสำราญเข้ามาที่บ้านเราครับนอกจากการเติมเชื้อเพลิงครับการซื้ออาหารต่างๆครับเพื่อไปใช้ให้บริการนักท่องเที่ยวบนเรือสำราญก็เป็นอีกหนึ่งรายได้ทางหนึ่งนะฮะทุกคน โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้ครับแอดมินพาท่านผู้ชมครับมาอัปเดตมาดูบรรยากาศการท่องเที่ยวครับของผู้โดยสารที่เดินทางมาที่ประเทศไทยครับโดยเรือสำราญแบบนี้ทุกคนก็มีให้เห็นทุกปีครับในช่วง high season แบบนี้ครับ ก็วันนี้ครับที่แหลมฉบังมี อ่าเรือเข้ามาเทียบท่าด้วยกัน สอง ลำครับลำแรกก็คืออยู่ที่ท่า เอ สอง ครับที่เป็นสัญชาติของทางอเมริกันนะครับ Norwegian ครับ Cruise Line ครับนี่ครับเป็นเรือสำราญขนาดกลางครับเดินทางมาจากสิงคโปร์ครับแวะที่เกาะสมุยแล้วก็จะตรงไปที่ประเทศเวียดนามครับแล้วก็อันนี้เป็น My Ship ครับนี่ครับโปรแกรมก็จะคล้ายกันนะทุกคนไม่แน่ใจว่าอันนี้จะไปที่ภูเก็ตหรือจะไปที่เกาะสมุยต่อครับนี่ครับเป็นเรือของสัญชาติชาวเยอรมนีฮะทุกคน โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอให้ทุกคนครับมีความสุขในวันทำงานวันนี้ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ